ครับสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับชาวงัวนะครับผมมื้อนี้นะครับมากับบรรยากาศฝนตกนะครับเนาะผมครับ มื้อนี้นะครับผมจะพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับผลงานนะครับ แจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะเพศเมียนะครับเนาะนี่ครับ คือผสมไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาเบิ่งแม่ก่อนนะครับเนาะแม่นะครับ แม่วัวตัวนี้นะครับเป็น ลัมปีสกินนะครับตอนท้องได้เจ็ดเดือนนะครับเนาะเป็นหนักเลยนะครับเนาะ เป็นขึ้นแบบเต็มโตเลยนะครับเป็นตายซ้ำกันนะครับเนาะตอนที่เป็นโรคอยู่ตอนนั้นนะครับเนาะ นี่ครับเขาก็ได้ทำการรักษาจนหายแล้วครับเนาะ พอจะหายแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นมาดีขึ้นมานะครับแล้วก็พอคลอดลูกออกมาแล้วก็ปกตินะครับเนาะนี่ครับ ลูกน้อยออกมาก็เป็นปกตินะครับบ่มีตุ่มมีหยังนะครับเนาะ เป็นงัวน้อยที่เกิดจาก แม่ที่เป็น ลัมปีสกินนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นลูกสาว แจ็คพอตร้อยล้านเพศเมียนะครับ นี่ครับ ยืนนะครับสง่าเลยนะครับเนาะ จากแม่ขาวนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งกันไกลๆนะครับเนาะ พื้นท้องจะขาวนะครับเนาะแล้วก็นี่ครับนี่ ตรงแปวอยู่นี่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ สูงนะครับเนาะยาวครับถ่ายโด่งนะครับ นี่มาเบิ่งแม่ครับ ร่วมกับตอนที่เริ่มเป็นกับตอนนี้ ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับนี่ครับ กำลังพักฟื้นนะครับเนาะนี่นะครับคือว่าจะเป็น ลัมปีสกินมาแล้วสี่เดือนนะครับเนาะแต่ยังบ่ทันได้หายขาดนะครับเนาะ แต่ยังเป็น มีอยู่นะก็จะเหลือตำแหน่งนี้นะครับที่ ก็แห่งสนิทแล้วนะครับแต่เหลือแค่เป็น มีซีนะครับเนาะ ฉีดยาก็ฉีดไปหลายเลยนะครับ ในร่างกายนี่มีแต่ยานะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดที่ มีความกังวลนะครับว่างัว แม่งัวตั้งท้องนะครับเป็น ลัมปีสกินนะครับนะลูก สิเป็นหยังบ่นะครับนี่ครับถ้าในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะบ่เป็นหยังนะครับออกมาก็แข็งแรงดีนะครับเนาะหาวดองๆนะครับ กินนมกินหยังได้สบายนะครับ เพศเมียนะครับสวยเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ยาวนะครับเนาะสูงครับ ยืนอยู่กับแม่นะครับเสียบใส่กันเลยนะครับ